มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ผู้มีชีวิตเหมือนกับเกมกีฬาในสังคมที่เป็นเหมือนสนามแข่งขัน สมองของมนุษย์จะถูกกระตุ้นโดยผ่านการกระทำของผู้อื่น และหากเราต้องการที่จะอยู่รอดในสังคม เราก็ต้องเข้าใจการกระทำของคนอื่นค่ะ ถ้าปราศจากสิ่งนี้ก็จะไม่มีสังคมมนุษย์ การตอบสนองทางด้านสังคมของมนุษย์ซึ่งแตกต่างไปจากสัตว์อื่น คือการสามารถเรียนรู้จากการสังเกตแล้วเลียนแบบ การสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือการต่อยอดความคิดที่ได้เรียนรู้มา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะการพัฒนาของเซลล์ประสาทหรือนิวรอนในสมอง ตามหลักของทฤษฎีเซลล์สมองที่น่าสนใจ เรื่องเซลล์พิเศษในสมองสามชนิดคือ Mirror Neuron Spindle Neuron และ Oscillator Neuron ซึ่งได้ช่วยอธิบายเรื่องของสมองกับสังคมไว้ดังนี้ค่ะ Mirror Neuron เป็นเซลล์ในสมองซึ่งทำหน้าที่คล้ายกับว่าเซลล์เหล่านี้กำลังสะท้อนภาพหรือเลียนแบบพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์ โดยเซลล์ชนิดนี้จะสั่งการให้เราทำตามพฤติกรรมของคนรอบข้างที่เราเห็นโดยไม่รู้ตัว และทำหน้าที่จำลองสัญญาณประสาทของคนที่ได้เคลื่อนไหวหรือแสดงความรู้สึกใดๆออกมาให้มาอยู่ในสมองของเราทันที โดยไม่ต้องมีปฏิสัมพันธ์พิเศษใดๆเพิ่มเติม เช่น ในเวลาที่เราเห็นเพื่อนที่อยู่ข้างๆนั่งหาว แล้วเราอาจสงสัยว่าทำไมเราจึงมีแนวโน้มที่จะหาวตาม สิ่งนี้เป็นพฤติกรรมที่เกิดการเลียนแบบโดยไม่รู้ตัว หรือเป็นพฤติกรรมติดต่อค่ะ อาจมองได้ว่า Mirror Neuron คือเซลล์ประสาทสังคม หรือเซลล์ประสาทเพื่อวัฒนธรรม ความรู้ต่างๆของเราที่สะสมถ่ายทอดต่อกันมายาวนานได้ เป็นเพราะคนทุกคนมีระบบเซลล์ประสาทนี้คอยช่วยเหลือค่ะ ทำให้คนพัฒนาต่างจากสัตว์ และหากมนุษย์คนไหนมีเส้นประสาทชนิดนี้มากกว่าปกติ ก็อาจทำให้คนคนนั้นสามารถรับรู้คนอื่นได้มากขึ้น ซึ่งบางครั้งเขาอาจเหมือนมีพลังจิตที่สามารถอ่านใจคนอื่น หรือรู้ใจคนอื่นได้ค่ะ Mirror Neuron มีหน้าที่สื่อสารให้สมองของเรารับทราบความคิดและการสร้างสัมพันธภาพ โดยรับความเป็นคนอื่นเข้ามาอยู่ในตัวเราโดยอัตโนมัติทันที ทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมหลายอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมมนุษย์รอบตัวเรา เช่น พฤติกรรมเลียนแบบหนัง จำโฆษณา หรือทำตามละครหลังข่าว หรือกับพฤติกรรมวิธีคิด วิธีตัดสินใจของคน เช่น เพลงที่เปิดให้ฟังทุกๆวัน จนรู้สึกว่าเพราะก็ได้รับความนิยมและขายได้ดี รวมถึงพฤติกรรมที่พ่อแม่ใช้ดุลูกต่อว่าลูกอย่างรุนแรงและคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ โดยหวังจะให้เด็กเชื่อฟัง แต่พ่อแม่เองคงไม่คิดว่าพฤติกรรมเหล่านั้นกลับถูกเก็บเข้าไปในสมองของเด็กคนนั้นไปแล้ว และรอการสะท้อนออกมาในวันหนึ่งด้วยรูปแบบความรุนแรงต่างๆ เช่น ในเหตุการณ์การประท้วงหรือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัด หรือเมื่อคนผิดหวังแล้วก็ไปกระโดดตึกเพื่อฆ่าตัวตาย ซึ่งสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ถูกอำนาจของเซลล์ประสาทชนิดนี้สั่งการให้ทำตามนั่นเองค่ะ ในคนที่ขาดระบบประสาทชนิดนี้หรือเซลล์ประสาทนี้ไม่พัฒนา ก็จะไม่สามารถเรียนรู้สังคม จะเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่ในโลกของตัวเอง ไม่รู้จักการเอาใจเขามาใส่ใจเรา จะสนใจแต่เรื่องของตนเองเท่านั้น ปิดกั้นตัวเองจากคนรอบข้าง สนใจในแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆ รวมทั้งอาจทำให้พัฒนาการทางด้านการสื่อความหมายผิดปกติ เช่น ไม่ค่อยพูด หรือพูดแต่เรื่องเดิมๆ Spindle Neuron เป็นเซลล์ประสาทพิเศษ ซึ่งมีขนาดตัวโตกว่าเซลล์สมองทั่วๆไป และมีเส้นประสาทที่ยาวเป็นพิเศษไปเชื่อมโยงกับเซลล์ตัวอื่น เพื่อส่งต่อกระแสประสาทที่เกี่ยวกับความคิด ความรู้สึก ซึ่งช่วยทำหน้าที่ให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว เหมือนการใช้บทสรุปหรือชุดความคิดที่ได้กลั่นกรองมาแล้วอย่างลึกซึ้งจากประสบการณ์ที่มีอยู่ โดยจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว แต่จะมีความลึกซึ้งในการอ่านสถานการณ์ โดยจะรวบรวมทั้งเหตุการณ์ สภาพแวดล้อม และอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมด เข้ามาแปรผลแล้วตอบสนอง เช่น ในการตัดสินใจว่าเรื่องใดจริงหรือโกหก เมื่อมนุษย์ได้รู้จักเพื่อนใหม่หรือคนแปลกหน้า Spindle Neuron จะถูกกระตุ้นและทำงานอย่างรวดเร็วในเวลาเพียงหนึ่งในยี่สิบของวินาที เพื่อเริ่มตัดสินในใจว่าคนที่เราพบนั้นเป็นอย่างไร Spindle Neuron นี่เองค่ะ เป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเรียกว่าความฉลาดทางอารมณ์หรือ อี คิว การควบคุมอารมณ์ซึ่งช่วยทำให้คนมีวุฒิภาวะหรือวางตัวเหมาะสม มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งคนที่มีจำนวนของเซลล์ Spindle Neuron มาก หรือมีพัฒนาการที่ดี ส่วนใหญ่จะได้แก่กลุ่มคนที่เป็นนักบริหารมืออาชีพ หรือที่เรียกกันว่าเป็นระดับเซียน ซึ่งบางที่เราใช้คำว่าเป็นคนมีกึ๋น ซึ่งเป็นคนที่มักสามารถลำดับความสำคัญ จัดระเบียบเวลาหรือขั้นตอนในการทำงาน และเรื่องต่างๆในชีวิตได้เป็นอย่างดี แต่ในทางตรงข้ามกัน ถ้าเป็นคนที่มีจำนวนเซลล์ spindle neuron น้อย หรือขาดหายไป หรือพัฒนาการไม่ดี ก็จะเป็นคนที่มีสมาธิสั้น หลงลืมง่าย ความสามารถในการตีความ หรือกำหนดความหมายของสิ่งที่เป็นนามธรรมลดลง ย้ำคิดย้ำทำ และอาจเจ็บป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์ค่ะ Oscillator Neuron เป็นเซลล์ประสาทที่สั่งการให้เราทำ โดยที่เราไม่ต้องคิดว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรและเมื่อไร เพื่อให้มีความสอดคล้องพร้อมเพรียงกันกับผู้อื่น ซึ่งถ้าเราลองสังเกตดูคนที่วิ่งโผเข้าหาเพื่อกอดกันด้วยความดีใจ การเคลื่อนไหวของแต่ละฝ่ายจะสัมพันธ์กัน ไม่วิ่งชนกัน จะเอียงคอหลบศีรษะไปคนละด้าน แขนและมือสองข้างจะยกอยู่ในระดับและจังหวะสอดรับกันพอดี หรืออย่างคู่เต้นรำที่เต้นไปตามจังหวะ แล้วมีการเสริมท่าการเคลื่อนไหวตามไปกับความรู้สึกขณะนั้นของคู่เต้นได้ ไม่ว่าจะรุนแรง รวดเร็ว พลิ้วไหว หรือเชื่องช้า ซึ่งเช่นเดียวกันกับคนที่มีจำนวนของเซลล์ oscillator neuron มาก หรือมีพัฒนาการที่ดี เช่นนักกีฬาที่เคลื่อนไหว และเล่นโต้ตอบกับคู่แข่งขันได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักมวย ซึ่งต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ในระยะประชิด จะมีเหตุการณ์ การเคลื่อนไหวเกิดในเวลารวดเร็วฉับพลัน และต้องสามารถตอบสนองได้ทันที ซึ่งนักชกอัจฉริยะอาจไม่ได้เป็นคนเรียนหนังสือเก่ง เชี่ยวชาญเรื่องศิลปะ หรือชำนาญด้านภาษา แต่จะสามารถเคลื่อนไหวหลบหลีก มีจังหวะก้มตัว ดึงตัวหลบหมัดคู่ต่อสู้ และโต้ตอบอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดระเบียบร่างกายในการวางเท้า ยืน ยกแขนป้องกัน และเตรียมพร้อม บิดเอว โยกตัว หรือก้ม จะเป็นไปอย่างสอดคล้องกันหมด รวมทั้งมีวิธีการพักหยุดหายใจ ลดความเหนื่อย และควบคุมความเครียดที่กดดันได้เป็นอย่างดี แต่ในด้านของผู้ที่มีการทำงาน หรือพัฒนาการของ Oscillator Neuron ไม่ดี จะเห็นได้จากพนักงานบริการหรือคนทำงานที่ไม่สามารถสื่อสารหรือตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดี รู้สึกไม่มีกำลังใจ เหมือนถูกยั่วยุให้เกิดความหงุดหงิด เมื่อเห็นปฏิกิริยาของลูกค้า ขาดความหนักแน่นในการควบคุมอารมณ์หรือการโต้ตอบ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสมองของเราไม่ได้แยกการรับรู้ทางร่างกาย และการรับรู้ความรู้สึกทางจิตใจ และเราไม่จำเป็นต้องคิดก่อนทำแบบตั้งใจเสมอไป นอกจากนั้น Oscillator Neuron อาจมีส่วนสัมพันธ์กันกับการทำงานของนาฬิกาในสมอง ที่เกี่ยวข้องกับการง่วง การเข้านอน และการตื่นนอนด้วย การค้นคว้าวิจัยบทบาทและหน้าที่ของเซลล์ชนิดพิเศษทั้งสามชนิดนี้ ก่อให้เกิดความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองของมนุษย์อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ คนเราก็สามารถเข้าใจกลไกในตัวเองได้มากขึ้น และเซลล์พิเศษเหล่านี้คือจุดเป้าหมายของการนำเอาเทคโนโลยีของความเย็นบำบัดที่ใช้ห้องควบคุมอุณหภูมิที่มีความเย็นแบบสุดขั้ว มาผนวกรวมกันกับการใช้ภาษาสมองเพื่อลงโปรแกรมจิตใจใหม่มาใช้ เพื่อหวังที่จะบำบัดคนให้ขยันขันแข็งขึ้น ให้มีจิตใจเข้มแข็งขึ้น มีแรงบันดาลใจเหมือนกับชุบพลังชีวิตกลับขึ้นมาใหม่ และเรื่องนี้ควรถูกนำมาประยุกต์ใช้ในระบบการศึกษาและการพัฒนาเด็กด้วยค่ะ เพราะสมองของเด็กมีความยืดหยุ่นสูง ซึ่งถ้าเราศึกษาอย่างชัดเจนแล้ว เราจะพบว่าปัญหาของเด็กและเยาวชนที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรม การพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ จิตสำนึกด้านคุณธรรมและจริยธรรม การปรับตัวเองให้เข้ากับผู้อื่น ล้วนเป็นผลมาจากการที่เซลล์พิเศษเหล่านี้ไปลอกเลียนแบบพฤติกรรมตัวอย่างที่ได้พบเห็นในสังคมทั้งสิ้น และคนเรายังมีความคิดหรืออาจกระทำไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งทั้งหมดจะผสมประสานและหล่อหลอมสู่การแสดงพฤติกรรม จนกลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของบุคลิกภาพอย่างที่เราได้เห็นและเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ